สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรบ้านๆ ที่พามาเบิ่งอันตรายของงัวนะครับ งัว พี่น้องผู้ใดที่มีงัวนะครับ เบิ่งนะครับ บักเห็บนะครับ เป็นเห็บเหานะครับ ขึ้นเต็มเลยครับพี่น้องเบิ่ง ขึ้นเต็มนะครับ เต็มไปหมดเลย ตัวน้อยๆ ดำๆ นี่แม่นหมดนะครับ น้อยๆ ดำๆ นี่แม่นหมด พี่น้องเบิ่ง อันตรายนะครับ คันพี่น้องผู้ใดบ่เคยสังเกตนะครับ เลี้ยงงัวนะครับ บ่สังเกตที่บ่เคยเห็นนะครับ บริเวณท้ายมันคือกันนะครับ พี่น้อง เห็บเหานะครับ แต่ก่อนบ่เคยเห็น บ่เคยมีจักเทื่อนะครับ เพิ่งสังเกตมื้อนี้นะครับ อันนี้เป็นงัวแม่ลูกอ่อนนะครับ พี่น้อง ลูกก็มีคือกันนะครับ ไปเบิ่งลูก เบิ่งลูกน้อยมันนะครับ ลูกน้อยก็เริ่มขึ้นนะครับ บริเวณนำหน้านะครับ ดำๆ นี่แม่นเลยล่ะครับเนี่ย เป็นจุดดำๆ เป็นเห็บเหานะครับ พี่น้อง ขึ้นนำหูนำคอ ยามงัวน้อยดูดนมนะครับ มันจะแปดมาจากแม่ สังเกตเบิ่งแล้วเป็นหลายอยู่นะครับ ลูกก็เป็นหลายนะครับ พี่น้อง บริเวณหูครับ มีแต่แนวเดียวเลย พี่น้องผู้เลี้ยงงัวก็หมั่นเบิ่งนะครับ บ่ซั้นงัวพี่น้องสิจ่อยนะครับ มันสิดูดกินเลือด ดูดกินเลือด เป็นเห็บ เห็บเหานะครับ แต่ว่าแม่มันเนี่ยเป็นหลายนะครับ เป็นหลายเลย บริเวณนมนะครับ พี่น้อง อันตรายมากเลยนะครับ สำหรับผู้ที่มีงัวนะครับ เลี้ยงงัว เพราะฉะนั้นต้องดูแล ตอนนี้ผมก็ที่ได้ทำการฉีดยาให้นะครับ ฉีดยาถ่ายพยาธิภายนอกภายในนะครับ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้พี่น้อง สวัสดีครับ